ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ในต่างประเทศที่มีคนไทยได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ก็คือเหตุรถทัวร์นักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุที่ตุรกี และมีคนไทยเสียชีวิต สอง คน ขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สถานทูตณกรุงอังการากำลังอยู่ระหว่างติดตามอาการ แล้วก็ประสานญาติอย่างใกล้ชิดครับ โดยเรื่องนี้ทางด้านคุณกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ บอกว่าได้รับรายงานมาจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาครับว่ามีรถโดยสารนำเที่ยวที่มีคนไทยเดินทางไปด้วย ยี่สิบหก คน ประสบอุบัติเหตุชนป้ายข้างทางอย่างรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นคนไทย สอง คน บาดเจ็บอีกหลายคนเลยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ ก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายแห่ง โดยล่าสุดเนี่ยได้รับแจ้งว่าผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่อาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีทางตัวแทนของบริษัทนำเที่ยวดูแลอยู่ทางด้านเจ้าหน้าที่ของสถานทูตณกรุงอังการาก็ได้ติดต่อกับโรงพยาบาลแล้วก็บริษัทนำเที่ยว เพื่อจะติดตามอาการของผู้ประสบเหตุอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ติดต่อญาติเพื่อแจ้งความคืบหน้าแล้วครับ